เอาหมื่นนะครับแล้วอายุโยออกมาวางเฮนซี่ออกมาปาดเหมือนกันแล้วสุดท้ายไม่รอดนะฮะ UND เนี่ยจบไปก่อนนะผมในอันดับที่14ไปแล้วตามไปติดๆนะฮะเป็นทางเดนเจอร์อีสปอร์ต13ครับคุณผู้ชม
เคแต่ว่าตรงนี้เดซิโร่เอ้ากลายเป็นว่ามีคนมาเคลียร์ธนดลนะครับในน้องสมัครโถไปแล้วเรียบร้อยไปเที่ยวมาปิดงานเอาไว้ว่าฟอร์เรนมิงจบไปก่อนแบบพิเศษแต่ก็โดนเน่ซ้ำมาเหมือนกันมีต่อครับตรงนี้ LJ อยู่สบายๆข้างบนไอโยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นข้างล่างไม่สนใจอะใกล้เอเป็นแทนวูแล้วเรียบร้อยสองเอครับในน้องมาเด็กๆตื้อไปแล้วเดินมาต่อซับลุยดับเบิลน็อกกลายเป็นเดจซี่เอ็กไปอีกหนึ่งคนครับดิน
โอ้ถ้าตกมาข้างล่างนะผมบอกเลยบันเทิงนะเมื่อกี้ไปหมดนะฮะเอาเลยครับเลือกถอยออกมาก่อนนะตรงนี้สำหรับทางชาร์ปสปอร์ตแล้วระเบิดดักไว้หนึ่งพวกเออร์ซ่าแม่ตรงนี้น็อกดาวน์ลงไปส่วนเหมือนกันสำหรับทางทิปเปอร์เซเว่น
อุ้ย แล้วเขากดดันขาออกก็โดดออกหน้าต่างมาแบบนี้เรียบร้อยโดนแทนวูน็อกซองเจนายไปก่อนแล้วซ้ำมาจากเกมไปเลยแบบนี้เหลือตัวคนเดียววิ่งไปไกลแล้วครับกับแก้มมาแล้วครับมาแล้วครับชาร์เปอร์เดินแรงจะปิดเหลือทิปเปอร์เซเว่นคนเดียวเรียบร้อยครับเป็นทางฝั่งของเลเจเอกปิดงานให้
ครับพยายามจะถอยลงมาเนินต่ำก่อนสำหรับทางโรยเซเจอาร์ฝั่งนี้นะโดนเดินเหมือนกันข้างหน้าเจอซันเตอร์แล้วเปิดมาได้ครับตรงนี้ไปทางซันเตอร์น็อกดาวน์ไปแล้วมอสเก็บปัดโถออกเกมไปครับพิกกี้ไปนะฮะน่าจะเป็นไปนะขออภัยด้วยนะแหมไม่อ่านชื่อมึงเฉย
โอ้ยเพียวศูนย์ ไปครับ ไม่ไหวแล้วแบบนี้โดนยิงจาก2ทิศทางก็ไปทางโดนครับได้ไปแล้วจังหวะมูเข้ามาแปะขอบเนินจากนิดแล้วไฟเลยแล้วกันโดนสเปรย์ลากมาโดนเตเจอาร์นอกไปหนึ่งนอกไปสองเรียบร้อยหมดเลยครับชาร์เปอร์
เอาแล้วคง
อุ้ย
จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วนี่ยะโลซิเต็ดเอาไป 2โอ้โห
ไปสอง สปอตตำแหน่งออกมาในมือมีแค่เบอร์ริลครับเดินเข้ามาใกล้เห็นตัวใกล้แล้วลากไปต่อแต่มีออปชั่นอะไรมาเต็มหมดเลยยิงมาซ้ายทีขวาทีได้ดองเตเจเอาไปเหมือนกันสุดท้ายเลิดลงแหล่งปิดงานไปครับพี่ทอนไฟ15 คิวครับแชมป์ในโดดนี้ โดนทีไฟมายิงบ้างอะไรบ้างครับแต่ตรงนี้ปีซีเกอร์เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
ครับแล้วระเบิดอีกหนึ่งลูกปาไปแบบนี้ซันเตอร์รอดหรือเปล่าแล้วโอชิยาโดนล่วงไปก่อนอีกหนึ่งเหมือนกันครับแล้วโอชิยาไม่รอด
โอ้โห พยายามจะช่วยเซฟดิกอยู่เหมือนกันครับเจสิตออฟดีวายมาแปะของวุ้ยอุลฟัส2นัดเท่านั้นครับเดลนิกน็อกไปแล้วซ้ำออกจากเกมไปทันทีใกล้ๆตรงนี้คือมีหลายทีมซะเหลือเกินแล้วก็วันเซตเรียบร้อยเปิดน้องไดนาโมไปได้ปฐมพงศ์เป็นเบสได้แทนบูมาเหมือนกันแล้วจังหวะขับรถแบบนี้เรียบร้อยชุบเดียวหายนะสเบกได้น็อกยาวมีอีกแล้วหลุมนี่แหละคือหลุมที่ใช่ครับแปะมาก่อนขอบวงแล้วน่าจะมีเซตของมาใส่แน่นอนแต่จังหวะลงรถสเปรย์เข้ามาแทนยูดีอาร์ยังไม่ได้สุดท้ายเปิดน็อกไม่ได้เหมือนกันแล้วระเบิดได้อีกหนึ่งด้วยเก็บเบลนิกอยู่
โอ้แล้วคือคุณผู้ชมฮะ4ทีมที่เหลืออยู่ ในตารางเลยนะฮะสำหรับ 2เกมในที่ผ่านมาแล้วเออร์ซ่า
อุ้ย
headshot โอ้ยแบบนี้เกมเปลี่ยนนะเรียบร้อยไฟโดนน็อกไปก่อนแล้วสำหรับทางโอซิเตที่ฉีกมาครับ ใช่ครับแล้วแบบนี้ถ้าหากว่าทาง SMG ขึ้นมาได้แล้วนี่ฮะแลกกันไปครับตรงนี้ซ้ำเก็บคิวมาก่อนปฐมพงษ์
นี่ไง
TH ครับ
ยื้อไปให้ได้เห็นตัวนอกหน้าต่างแต่ว่าเขาก็เห็นเหมือนกันครับแบบนี้ต้องเล่นกับมุมแล้วดีเอสลั่นไปเรียบร้อยลงดาวลามูไปได้และเอาต่อ double knock จากโค้ดเนมด้วยเรสแล้วพยายามจะซ้ำต่อด้วยทุกคนที่ไกลๆเป็นบอดพูแต่บอดพูสวนทางฝั่งของบิซิเกอร์ไปได้เหมือนกันครับ
แล้วเม็ดสุดท้ายตรงนี้เอาแล้วสเปรย์ไปเอาล่อเฉยกล้องวันเซตห้อยผ้าอะไรวะนั่นโอลิมปัสเดินเฉียงซ้ายมาแล้วแบบนี้ไม่ไหวครับวอร์ดัสจบไปก่อนในอันดับที่3ไปครับ
ซ้ำฟังคุยจากเกมไปได้สักทีแล้วแปะห้องน้ำมาแบบนี้ไหลลงมาจังหวะจะเข้าห้องน้ำแต่รถมันติดขึ้นรถมาต่อสุดท้ายก็โดดออกไปอยู่ดีแล้วได้ซ้ำแน่นอนครับเอ้าแต่เป็น
เอา
LJ มา steal kill ซะงั้น
นะเพื่อที่แย่งพื้นที่ในการเล่นต่อแล้วโดนยิงกดมาโลซิเต็ดแม่วิ่งออกซ้ายก็เจอวงครับ
อุ้ย เอาแล้ว นี้มาอีกหนึ่งลูกแฟดไปก่อนหาตัวเจอไหมหาตัวเจอปิดไปได้ครับ LJ อีกไฟหนึ่งก็มีไฟกับฟอเรสเกมมิ่งเหมือนกันมีหลายไฟเหลือเกินไอโยโย่ก็ขอยิงก่อนตรงนี้ตีน้อยวิ่งลงโลงวิ่งลงโลงจะขอสวนสุดท้ายเสร็จไอโยโย่ก็ได้น็อกมาเหมือนกัน
ปุ๊บเนี่ยมันบีบให้หลายๆทีมมันขยับเข้ามานะตรงนี้โกโกวาพยายามเคาะไปใส่ทางฟาราลาฟุกมันโผล่ฮะนิดเดียวก็เอาทีแล้วจะเป็น
11
damage ต่อไปเรื่อยๆมาวินเก็บ kill ฮะฟาราฟุกโดนกับเชมไปครับ นอนหมอบโดนเห็นตำแหน่งเฮ้ยคมจัดแบบนี้นึกคุย
อุ้ย เดวินครับมาซ้ำให้เหมือนกันแล้วสนใจตัวไกลเคาะเข้าไปฟอลโล่ยิงไปเลยสุดท้ายเป็นอุเซียมาแต่ว่าเดวินยังเทคไม่ได้เหมือนกันไกลๆตรงนี้เดินมา1-3 1-3ยังไงดีครับเดวิน
นี่ก็ยาวอยู่แล้วนะครับผมเอาแล้วที่พยายามจะซ้ำก่อนแล้วเปิดมาไม่ไหวครับสุดท้ายก็มาเพจได้แชมป์ในเกมนี้ครับผมเป็นทางโกโกวาเก็บไปทั้งหมด6
โอ้โห
kill ด้วยกันครับไม่มี placement point
ใช่
1อันดับนี่คือสำคัญนะฮะมีแต้มนะคุณผู้ชม
โอรัสมูฟมาครับมูฟมาครับตรงนี้ครับแต่เด็กดื้อครับได้น้องฟังคุยไปอีกหนึ่งรอบซานโนเนมครับรับของซานโนนิกครับแล้วโล่งๆเลยแบบนี้น่าจะไม่คิดว่ามีใครอีกหนึ่งคนเรียบร้อยสเปรย์เข้ามาน้องเลยเสียไม่ได้แล้วขอซ้ำมาจากเกมไปเลยเหมือนกันแล้วหาบังเกอร์หลบมาแบบนี้พีคออกมาสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีครับโอ้เพื่อนนี่ตกไม่พักเลยเมื่อกี้นี้
โอ้ยฝั่งนี้ดักสะพานเฉยเลยครับแหมนี่ฮะน็อกดาวน์ไปก่อนทางตูเซีย
โอ้โห
แล้วบักกี้ยังจอดอยู่ครับยังไงเดยวทีเจเกิดเกมไปแล้วฝั่งนี้โดดน้ำหนีเลยครับโอ้โห
ลงเลยแล้วกัน
เขาเดินเคลียร์เลย วีรพรไฟแล้วเอาลากี้ไปเปิดทางโรเซตยามาได้ก่อนเลยครับตรงนี้ยังไงดีลากี้ซ้ำเก็บคิวที่เพื่อนหายไปแล้วครึ่งหลอดพยายามจะซ้ำนะตรงนี้ไม่รอดฮะแล้วรอดอยู่แล้วสวนกลับมาแล้วโดนน็อกดาวน์มาได้ผมไปทางลากี้ฝั่งโอชิเบียเก็บไปเจออกจากเกมครับ
เอา หมด โอ้โห โอ้โหแล้วก็เป็นโกโกวาอีกเหมือนเคยที่ภาพตัดต่อเพื่อ ไว้มาได้ไฟต่อเนื่องโดนยิงหลังมาสุดท้ายไม่ไหวฮาร์เปอร์จบ16ไม่มีแต้มอีกแล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
สตูดิโอนะครับมันถงครับไปเปิดน็อกดาวน์มาได้ทางพิปเปอร์เซเว่นของทาง GP ครับ GP มุมนี้สเปซสวนกลับมาปัดของน็อกดาวน์ลงไปแล้วเปิดมาได้อีกหนึ่งมารุ
อุ้ย 2น็อก
อีดับเบิลน็อกไปเอาฮะตรงนี้
ตัวนี้เหลือคนหนึ่งไปจอดข้างหลังครับโดดยิงกดหลังมาเหมือนกันวิธีครับได้น็อกบอลขึ้นไปรอเตรียมไดไฟมา2คนกับโอลิมปัสทดชนมาแบบนี้โอ้โหโดนเจ็บเลยนะโอลิมปัสเตะได้มายังไม่น็อกยังไม่น็อกเอาต่อแล้วปิดการ TE ไปได้จบแบบ15ทันทีครับโปรเลตัวนี้4 kill แล้วน่าจะ reset กันได้ด้วยครับ
ถึงทางเจเนซิสแล้วก็ทางกันเอาแล้วเทรดกันมาแล้วผมตรงนี้ฮะแม่น็อกไป2กับทางของเจเนซิสครับแล้วไปซ้ำเก็บทางทีลามุสเก็บเกมไปแล้วเก็บไป2
อุ้ย
kill ครับแม่แล้วเบสิกแทงเข้ามากันโนนิกโดนเกมและเจเนซิสไม่รอดจบอันดับที่8ไปเป็นทางยิงเนี่ยไม่ได้ kill นะฮะคนคิวไม่ได้คิวนะฮะสามอย่างเดียวครับแล้วตรงนี้วาแกซี่น็อกดาวน์ไปก่อนนะแม่แล้ว
อุ้ยกด
DDS สปอร์ตจบอันดับที่7ไปเลยครับ
เคลียร์ได้ชัวร์ๆแล้วครับแบบนี้แฟดไปก่อนหนึ่งแล้วจังหวะที่บีซิเกอร์ไหลมาหัวโผล่มาแบบนี้สเปรย์ชุดเดียวเจ็บหนักๆปากุยเอาแล้วปากุยโดนน็อกไปเอาแบบนี้ถือออปชั่นมาครับจังหวะ1-1บีซิเกอร์เลือดยังแบบพร้อมอยู่ด้วยครับแบบนี้
โอ้โหเหลือคนเดียวลากไก่เลยครับสำหรับ BSG แล้วจังหวะแบบนี้เรียบร้อยครับแม่ไดคาร์บอนอีสปอร์ตครับปิดไปได้ครับ8
เห็นแล้วอุ้ย
kill ด้วยกันฮะ
แชมป์ฮะ
น่าสนใจเหมือนกันเอาแล้วลงเอาเลยฮะเทียร์ทอยไฟบอกแม่นี่ฮะขอนัวกันหน่อยกับทาง
เฮ้ย เอาแล้ว
SOG Gaming แล้วสเปรย์กดมาปฐมพงศ์
โอ้ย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 
ลงมาปุ๊บหลบเข้าก่อนสำหรับทาง SOG ฮะแม่
โอ้โหพลล่มมาชาร์จบ้านคุณแล้วก็แบบนี้ลงมาแบบแปลกๆนะโดนเปิดน็อกไซแมสไปได้เอาแล้วครับแล้วเหลือแค่คนเดียวตรงนี้โหดี้ได้มาหนึ่งก็จริงแต่ว่าตัวเองเลือดเหลือ5เท่านั้นล่าต่อมานี้เรียบร้อยโดนปฐมพงศ์สวนหาย2น็อกจากซีคอนไฟโดดล่มมาเก็บชิวๆแล้วปิดคิวไปได้แน่นอนแบบนี้วิกฤตกับ SOG เย่ตรงนี้บ้านตรงนี้เหลือคนเดียวเท่านั้นแล้วครับสำหรับ Legacy X
นี่
ปะวิ่
เปิดหัวเลยครับแม่โอชิบุย่าครับล่วงไปก่อนเลยครับตรงนี้ในทาง Agency X ครับ
แล้วแบบนี้บอลจะโดนไบโอนิกยิงก่อนนะจังหวะพีคมาพอจะเดินมาเห็นหัวลากมาต่อเหลือหนึ่งจะสวนเข้ามาได้แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีครับ
นี่แหละฮะลุ้นกันต่อเออร์ซ่าพาลุยเก็บทางเหยามิ่งออกเกมไปแล้วได้น้องทำหนึ่งทางไดนาโมครับแล้วเปิดมาอีกหนึ่งเออร์ซ่าพาลุยฮะเอาครับเปิดมา3น็อก1 kill แล้วแล้วตรงนี้เปิดวาเกนซี่มาแล้วเออร์ซ่าพาลุยเอาให้ครับตรงนี้คนเดียวปิดทางพวกเขาอีสปอร์ตจบอันดับ7ไปครับ
โอ้โห 7-7มีด้านขวาโดนยิงฟรีๆจังหวะได้มามันโผล่ได้น้องแทนฟูขึ้นไปแต่สเปซต่อท้ายไม่ไหวครับก็จะเป็นประเทศคือไม่ได้แต่ลากไกลๆมาดูอีกได้มาหนึ่งคือมาเหมือนกันดึกเคียวเทรดมาดูอีกคือมาได้จังหวะเหลือหนึ่งคนแบบนี้กับดึกเคียวครับวัดกันโอลิมปัสกับดึกเคียว
แล้วนี่ครับ1-1แล้วนะครับผม GE ฮะยังไงดีตรงนี้โคฟาสแล้วเห็นฝั่งขวาพีคมายิงกดเข้าหัวเรียบร้อย CE จบแต่โมครับโฟกัสไปที่ทางซองแจนายครับเดินขึ้นมาแล้วแบบนี้ตองเคบอกเอาให้ตองเคลาก2แล้วสุดท้ายเจมส์ซ่าเก็บตองเคเกมชาร์เปอร์จบอันดับที่5ไปครับ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห ครับแต่ว่าแบบนี้การจะให้สองเจนายได้เฉิดฉายหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้เฉิดครับ
อามูสครับมาลุ้นกันต่อนะ Forest Gaming หรือ Genesis of Divine ครับ ฉีกมาสำหรับมันโถแล้วระเบิดเปิดน็อกดาวน์มาไปทางลามูสซ้ำเก็บงานนะฮะแม่แต่โดนไปเม็ดเดียวเท่านั้นครับเจมส์ซ่าในเจ็บหนักอยู่พอสมควรเหมือนกันและการโนนิกโดน
อุ้ย
headshot ไป1เม็ด
อุ้ย
BSG นั่นเองฮะเกมนี้การโนนิกเห็นก่อนโอลิพัสเห็นแล้วเหมือนกันนะแบบนี้โดน trade 2แน่นอนแล้วยังไงดีการโนนิกเปิดมาโดนสวนกลับมาเลือดเหลือครึ่งหลอดต้องไม่รอดเลยครับผม
เหลือแค่หัว
Forest Gaming ฮะแชมป์ไม่ในเกมนี้ครับผม14 kill ครับแล้วก็เปิดพาสเก็บงานทันทีเฮ้ยไบโอนิก
อุ้ย
โอ้ ยเอ็มโฟอ่านเลยฮะรอปาดอย่างเดียวแล้วเอาคุณเบียร์น็อกดาวน์มาได้แต่มันโผล่มาได้เหมือนกันแล้วเปิดมาหนึ่งมาจีจีของไทยโอลิมปัสน็อกทางมามาได้แล้วมันโผล่ไปน็อกทางนอยซี่โคเรียมาแล้วตัวนี้เก็บคิวมาได้ออกคิวเอาสติลคิวไปหมด
เอา อุ้ย คิว
กับแก้แล้วว่าทางคอนแกไนฝั่งพารามุกไปเปิดน็อกโค้ดเดมมาโค้ดเดมน็อกไม่หยุดเหมือนกัน
ไม่จบไม่สิ้นครับตัวสเปนของมาติดดาเมจได้แต่เป็นเนตของตัวเซเว่นครับเป็นน้องมาสเตอร์ไปหรือปัดค้ำอยู่เหมือนกันแฟดมาตรงนี้แต่เหมือนจะไม่โดนแต่ว่าจังหวะถือของโดนหูสเปนชุดเดียวหัวเข้าหัวมันโผล่น็อกไปครับนอนหงายไปก่อน
เหมือนกันนะครับเอาแล้วรถครับผมไปชนกันมารูเดียวเกมอีกหนึ่งเหลือคนเดียวเลยปันแล้วไม่รอดเลยครับผมไปทางที่เก็บงานนะแต่ไม่ได้เปิดน็อกดาวน์ได้หนึ่งไปทางเดลวินแต่ตัวนี้จบที่7ไปครับอุ้ยกันนะครับผมแล้วบีทีมาอีกหนึ่งฮะ
เฮ้ย โอ้โหจะลงมาข้างล่างจะลงมาข้างล่างสเปนลูดต่อมาแต่มีตัวยิงเข้ามาด้านหลังโดนยิงมาฟรีๆเหมือนกันครับแต่ออกนอกวงไปแล้วบอดครับบอดตรงนี้กดลงเหมือนกันแล้วเรียบร้อยไปถึงเกียวปิดงานให้ครับโอ้แต่ว่ามองไม่เห็นฉีกเป้ามาแบบนี้เรียบร้อยโดนยิงฟรีเรียบเลยเข้าหัวก็ไปตีน้อยได้น้องยูพีเดียไป
แฟดปลารัวๆเดี๋ยวต้องดูว่าจะเข้ามาแจมด้วยชาร์ปสปอร์ตแล้วโดนแบบนี้เรียบร้อยครับผมสเปเชียลเวอร์ชันเกมที่จบอันดับที่3ไป
เราจะปล่อยไหลตายมาเหมือนกันครับอยู่นอกวงเรียบร้อยครับ โอ้เป็น The Expendable ครับโอ้ได้แชมป์ในโดดสุดท้ายไป 11 คิวนะครับในแบบที่เรนเจอร์
ก่อนนะครับพยายามเดินถอยไปเรื่อยๆแล้วขึ้นรถแบบนี้ลาเลยไปครับโอ้จิปเปอร์เซเว่นไปเปิดน็อกดาวน์มาได้ก่อนนะไปทางไปน็อกดาวน์ลงไปครับพี่เนมฮะ นี่ฮะรออยู่แล้วแล้วสเปรย์กดไปก่อนคันแรกร่วงมาซาโลเมไปน็อกทางมาสเตอร์มาก่อนแล้วสเปรย์กดต่อมาโถเจ็บหนักพอสมควรเหมือนกันครับรีโหลดกันมาฝั่งตรงนี้ TSC ขาดเม็ดเดียวแล้วแบติกเปิดมันโผล่มาอีกหนึ่งครับแล้วตรงนี้ยังไงดีสแคปปี้วันนี้กลับมาแล้ว comeback ฮะสำหรับทางสแคปปี้ครับแล้วกำแกรเนตรออยู่แล้วปาออกไปก่อนแล้วเขามาท็อปสวนกลับไปตัวเองเจ็บหนักพอสมควรโค้ชเนมกลับมาปั๊มยากันก่อน
แล้วน็อกไฟไปครับโดยโค้ชเนมนะครับน็อกสแคปปี้ไปได้ครับวอลเลสวิกฤตแล้วครับตอนนี้โดนเก็บคิวไปก่อนครับสำหรับสแคปปี้
เลยนะครับเอาเลยฝั่งหนึ่งเอาแจมเข้ามาครับโพดี้ตรงนี้หรือว่า SQSJSJ 163ครับพอแบบนี้เบติกใครเห็นก็ว่าตายแล้วตายเลยฮะเรียบร้อยครับเป็นส่วนทาง SOG ไปฮะ
รอเชิญกันอยู่ฮะ บอลดันเหลือ4คนนะครับและได้เข้ามาเลยติดแฟดมา ยังไม่ได้เมื่อกี้มุมเมื่อกี้
เฮ้ย ปาดไป3รอบมาเหลือเชื่อครับตรงนี้ชาหรือว่าซีโร่วันนะครับแต่น้องทำไม่ได้ดัสซิเพกน้องแซมแมสเหลือคนเดียวแล้วนะ
3 รอบ
SOG ครับ
ต้องเคลียร์โกดังนี้ให้ได้ครับถ้าเคลียร์ได้จะ reset เพื่อนขึ้นมาได้ครับแล้วรอบข้างเขาก็มีคนมาเต็มไปหมดเลยครับตอน
เดินเข้ามาเรื่อยๆสำหรับทางวาซาบิพยายามเดินเคลียร์ครับแล้ว17คนยาวๆเปิดมาเอาแล้วน็อกมา2อีกแล้ว17คนยาวๆเมื่อกี้เอาไป3แล้วเกมนี้ไม่ไหวจริงๆฮะจบไปก่อนในอันดับที่4ไปครับธนดลเนี่ยเปิดน็อกทางบอดปูมา
รอดู timing นะครับเจ็บค่อนข้างหนักเหมือนกันครับทั้ง option ทั้ง blue zone ที่ปาเข้าไปนี่แบบเยอะเหมือนกันสำหรับดีเย่
เขาทำแล้ว ใช่ครับเราไม่รอดนะครับไปไวเลยสำหรับทางเดนอีสปอร์ตจบอันดับ13นี่ทางนั้นคือทางดีเยนเองครับเจนซ่าไปเปิดทางมาวินมาได้เหมือนกันครับคานอนิกซ้ำเก็บงานให้เพื่อนไปโนซี่เทรดมาได้เป็นทางลามูสจำแกรเนตมาปาไปแล้วอยู่เป็นกระจุกอย่างนั้นไม่รู้จะรอดหรือเปล่าโรเซตยาไปเปิดน้องดาวมาได้อีกหนึ่งกันเกมเปิดโค้ชในโมบิกมาเพื่อจะไปเปิดทางโฟโต้ที่เกมแล้วนอยซี่ไปเปิดบอร์ดปูมาอีกหนึ่งเหมือนกันครับ
3-2 นะครับถ้าแบบนี้แต่เจมซ่าน่ารักยังไม่ปั๊มยาแล้วเดินฉีกออกมาก่อนมันตัดน็อกได้ครับผมครับเซียก็สวนน็อกไปเหมือนกันและเรียบร้อยครับ Genesis of DY จบอันดับที่ 12 ไปครับถูกปิดงานโดยโคโควาครับ
ดูต่อครับลูกนี้ฮะ ภาพจับให้เราอยู่โอ้ยขออีกสัก5 เมตรนะฮะ นี่ไงจัดให้หัดทวัฒน์ครับโอ้ยทางโอเนอร์เนี่ยยิงค่อนข้างยากนะเพราะอยู่ใกล้เกินไปแต่ดึกเงียวตรงนี้ไปเปิดน็อกดาวน์ไว้เป็น
โอ้โห
double knock โดยแกรนเนตนะครับ
ช้าแต่ชัวร์มาแล้ว
เข้ามานี่แหละฮะแลกกันไปแต่โอเนอร์เนี่ยจบไปก่อนเลยในอันดับที่3ไปนะครับทีทอนไปยังไม่จบนะครับผมแม่เป็นทางโรเซตโดนน็อกดาวน์ไปก่อนเป็นทางแทนบูนั่นเองนะยิงแจมเข้ามาครับ
ในสโมกเมื่อกี้นักแข่งไม่เห็นนะครับคุณผู้ชมอันนี้ของเราดูเป็นแบบเอ็กซเรย์นะเราถึงเห็นนะถ้าเป็นนักแข่งเล่นนี่ไม่เห็นนะข่าวจั๊วเลยนะครับ
ต้องครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคนเดียวคนสุดท้ายตรงนี้ครับแล้ว ยังไงซ้ำตรงนี้แม่เป็นสปายเข้ามาแล้วตองเคครับผมแม่แฝงเข้ามาโดนเหมือนกันครับแล้วสุดท้ายไม่รอดตองเคเก็บงานครับแชมป์ในเกมนี้ฮะชาร์เปอร์อีสปอร์ตนะครับผม11 kill ด้วยกันครับ ครับเอาอะมาคันแรกปล่อยไปคันสองพ่วงก่อนเลยนะเปิดมาแทนที่เปิดของเจนายมาได้เหมือนกันแล้วเหลือคนเดียวกับแก้มฝั่งนี้ยังรอดอยู่อีกฝั่งนึงเนี่ยไปยาวแล้วนะครับผมกับแก้มโดดลงรถมาฝั่งนี้เนี่ยอายุยงกับทางตองเจนายโดนเกี่ยวเกมไปครับ
ทีครับ เหลือ 2-2 ทั้งคู่ครับ น็อกไปแล้วครับพี่เพียว
ใช่ครับแลกกันไปนะคนละ1น็อกทีมละ1น็อกกันไปครับแล้วเหลือทางฟาลาลาปุกโดนน็อกดาวน์ลงไปก่อนครับเหลือทางเหย่าวิ่งคนเดียวครับ
แล้วเทรดกันครับธีรทรไฟเรียบร้อยครับปิดทางออกจบอันดับ5ไปเลยครับ
ยังยืนตอนนี้นอยซี่มาเก็บงานก่อนพยายามจะเก็บ1เก็บ2นอยซี่ส่วนมา6-4บิดน็อกดาวน์ลงไป ใน UG ตรงนี้สแปมไปก่อนแล้วเขายังไม่น็อกดาวน์นอนเนียนอยู่ในพุ่มไม้แล้วเปิดไปอีกหนึ่งเหมือนกันสุดท้ายเหลือคนเดียวแบบนี้แต่ทางโกโกวาพยายามเคาะคนอยู่สถานคูเซีย ผู้ปากรอแล้วเลยครับแม่และ M249 ด้วยนะของใจนายครับแล้วมุมแบบนี้เอ้าเดินมาปาดทันทีก็ติดเปิดน็อกดาวน์ให้ทางสองใจนายครับเอาไปก่อนสองดวงทางเจสิตออฟเบที่2ว่าได้เหมือนกันตรงนี้ครับเฮ้ยแล้วเจมส์ซ่าให้คมจัดเลยครับพี่เดชครับตรงนี้เลยครับเอาสุดกันทั้งคู่เลยนึกเดียวไปเปิดน้องทางกล้องวันเซตมาตรงนี้ไบโอนิกคนเดียวไปเปิดน้องแทนเวอร์เซเว่นมาได้เหมือนกันครับแจมเป้เปิดน้องทางโดนมาได้โอลิมปัสเปิดน้องอาคูเซียมาเอาแล้วไปยิง2ทีมเฉยฟอเรสเกมมิ่งเดือดจัดฮะแมวโอลิมปัสไปเปิดน้องนอยซี่ได้อีกหนึ่งเหมือนกันบริเก็บทางท้าโดนเกมไปโอลิมปัสเก็บนอยซี่เกมไปเหมือนกันครับ ก็น่าจะตามอยู่ประมาณ10กว่าแล้วนี่ฮะมันเปิดน็อกดาวน์ไปที่2ครับรอบนี้บอกไม่ให้ steal ที่ไหนได้ครับแทนบูอีกแล้ว SOG ครับบุญมีแต่ถ้าเก็บคิวได้จบที่ 2 อีก ถ้าเก็บได้อีกสัก2คิวจบที่ 2 โอ้โห 16 แต้มนะครับ แล้วดึกเยียวไปเปิดลามูสมาได้แล้วระยะทางเนี่ยมันไม่ใช่มุมที่จะชุบได้แล้วนะแค่เทรดกันไปครับแต่น้ำมันเวียนไปเก็บทางกับดาวเกมทันทีเหมือนกัน6 GB ไปน้องทางมาคุยได้อีกหนึ่ง แต่ไปโคโรซีแล้วออกมาปาดได้ตรงนี้ครับไปทางเอิร์ธซิวาผมไปเก็บทาง6 GB น้องดาวลงไปแล้วบอสไปเอิร์ธเก็บทางเอิร์ธซิวามาได้เหมือนกันครับลงรถมาสอดทางบอสแล้วตรงนี้ซันเตอร์คนเดียวจะเปิดบอสได้หรือเปล่าเลยครับเพราะได้เห็นตำแหน่งแล้วสเปรย์กดไป19 damage แล้วฝั่งขวายิงกดมาเหมือนกันครับบอดัสขึ้นมาข้างหน้าเจอทางแกน UNG ยังคงล็อกดาวน์อยู่ฮะตรงนี้ไม่รอดนะเป็นทางนิชามาเปิดมาเป็น double knock เลยนะครับไล่ไปก่อนจากทางกล้องวันเซตแล้วนี่นิชาไปเปิดล็อกทางไฟไปได้อีกหนึ่งเก็บ4เลยหรือเปล่าเหลือคนสุดท้ายแล้วตรงนี้สำหรับทางนิชาเกาะแตกไปแล้วปั๊มยานขึ้นมาแล้วกล้องวันเซตพยายามจะหาตำแหน่งในคนสุดท้ายอยู่แล้วโดนยิงสวนมาจากทางบราวนี่ครับแล้วขึ้นมาเททางนิชาเก็บการนำทีเก็บไป4ครับสำหรับทางนิชาของทางชาร์เปอร์สปอร์ตชาร์เปอร์สปอร์ตแบบนี้หาย2หรือเปล่าที่ปาดมา1ฮะแต่ตรงนี้เจ็บหนักพอสมควรครับสำหรับทางผ่านตะวันแล้วเปิดมา2ซ้ำเก็บคิวครับตรงนี้ไม่รอดเลยครับผม2คิวของทางธีรทรไฟไปครับแล้วชาร์
ทั้ง smoke ทั้งแฟดนะเรียกว่าขาวไม่พักอ่ะอย่างเงี้ยแล้วส่งปลาย smoke ออกมาแล้วอุ้ยทางแซมมี่เกือบไปเกือบได้นะแต่ว่าจะมีตัดน็อกไปก่อน ตายไปแล้วตรงนี้เรียบร้อยฮะ ทางฟอร์เรสเกมมิ่งที่1ปิดไก่เกมสุดท้ายวันนี้ไป10 kill